อาจารย์เกียรติคะวันนี้เจอผู้ประกอบการมาเขาถามแก้วว่าจะทำยังไงช่วงนี้กับการสร้างช่อง
อืม
TikTok ให้มันเฮงให้มันปังเพราะว่าตอนนี้โอ้โห TikTok ตลาดแดงเดือดมาก
อืมสำหรับผู้ประกอบการนะในช่วงนี้ถ้าจะทำ TikTok ให้เฮงให้ปังเนี่ยประเด็นแรกเลยเนาะนะครับคุณก็ต้องรู้ว่าคุณจะทำช่องให้ใครดู อันนี้สำคัญมากๆเลย เพราะบางทีเราก็ไปดูช่องโน้นนี่นั่นแล้วเราก็ชอบเนาะเราก็เอออยากทำบ้าง อยากทำแบบนี้บ้างแบบโน้นบ้าง กลับมาใหม่กลับมาดูตัวเราเองครับว่าเราจะทำให้ใครดูครับ ประเด็นที่สองครับเราก็ต้องดูว่าตัวเราเน่ะมีอะไรที่น่าสนใจมีจุดเด่นอะไรยังไงนะครับ เข็นมันออกมาให้มันปลั๊กรวมกับตัวสินค้าของเราด้วยเนาะนะครับ เราต้องรู้เราต้องขายอะไร ขายให้ใครนะครับ เมื่อเราได้กรอบอย่างนี้ครับ ก็เริ่มเลยครับออกมาดีไซน์ตัวตนนะ ออกมาทำตัวสคริปต์ออกมาไลฟ์ต่างๆครับ แต่ที่สำคัญนะ อย่าเพียงคิดว่าเฮ้ยทำหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วคนก็จะชอบคนที่ติดตามไหมนะ สำคัญก็คือว่ามันต้องมีความต่อเนื่องคุณให้เวลาตัวเองสักประมาณ สาม เดือนแล้วกันเนาะทำทุกวันนะผมว่าเกิดแน่นอนครับ
แล้วแบบนี้พอฟังมาแล้วมีวิธีไหนที่จะเรียนรู้ได้เข้าใจเร็วๆแบบ shortcut เอาไปใช้งานได้จริงบ้างไหมคะ
ทางผมเองเนี่ยแล้วก็คุณแก้วเราทำคลาสตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า TikTok Shortcut สูตรลัดสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับ เราจะมาค้นหาตัวตนของผู้ประกอบการก่อนเลยนะครับ ว่าตัวตนข้างในเราเนี่ยมันมีอะไร แล้วมาฝึกทำเรื่องของหากลุ่มเป้าหมาย หรือหาลูกค้าที่เรียกว่าการทำ customer persona แล้วเราก็จะทำสองอย่างนี้ mapping เข้าด้วยกัน เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะได้ทำคอนเทนต์ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าและเป็นตัวตนของเราด้วย อย่างเงี้ยเราก็จะทำได้เรื่อยๆเนาะนะครับ เมื่อเรารู้แล้วแหละว่าเราจะทำคอนเทนต์แบบไหน ตัวตนเราเป็นแบบไหน Personal Brand ไปในทิศทางไหนครับ ก็จะมาเรียนรู้ครับวิธีการในการที่จะทำสคริปต์ เออ เพราะว่าเอาเข้าจริงๆนะ การทำตัว TikTok เนี่ยมันต้องมีสคริปต์เราถึงจะชนะคนอื่นด้วยเนาะนะครับแม้นก็ยากลำบากทำสคริปต์ยังไงทำ storytelling ยังไงทำเรื่องของการไลฟ์ยังไงนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเราวางแผนพวกนี้แล้ว กระบวนการถ่ายธรรมดาก็โอเคเนาะนะครับ แต่ถ้าเราสามารถตัดต่อใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ เข้าไปได้ด้วย มันก็จะเกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นครับ และสุดท้ายครับก็จะมาเรียนรู้ฮะวิธีการสร้างช่องให้คนติดตามมากขึ้น มันมีเทคนิคยังไง มันต้องใช้แฮชแท็กแบบไหน มันต้องวางตัว เอส อี โอ ยังไงในฝั่งของตัว TikTok ทั้งคลิปนะ ทั้งในเรื่องของการใส่แคปชั่นต่างๆ ทั้งหมดนี้ครับจะได้เรียนรู้ในหลักสูตรนี้ครับ เราเรียนรู้กันใน Facebook Group นะฮะ เรียนกันแบบไม่มีวันหมดอายุเข้ามาเรียนได้เรื่อยๆครับ
แบบนี้ค่ะที่ผ่านมาเนาะหลักสูตรเนี้ยเราเปิดกันมาแล้วสองรุ่นเนาะแต่ว่าตอนนั้นเราเปิดเป็นออฟไลน์เป็น
อืม ใช่ เป็นออฟไลน์
Public นะคะแล้วก็มีหลายเสียงเรียกร้องมากเราก็เลยมาคุยกันว่าถ้างั้นเนี่ยเอาง่ายๆสะดวกกับคนเรียน
อืม
เอามาขึ้นออนไลน์ซะ
ครับ
ใช่ไหมคะก็เลยเกิดหลักสูตรที่เมื่อกี้นี้อาจารย์เกียรติเล่าให้เราฟังและถ้าผู้ประกอบการหรือคนที่สนใจอะค่ะ
อืม
เขาจะติดต่อสมัครเข้าเรียนได้ยังไงบ้างคะอาจารย์
ถ้าท่านผู้ประกอบการสนใจนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนี้นะ ท่านกดสมัครเพื่อรับสิทธิประโยชน์ได้เลยทันทีนะครับ แล้วเรามาเจอกันใน กลุ่มเรียนรู้ครับ
แล้วเรามาเจอกันใน Facebook ของ Course Book นะคะ เจอกันค่ะ